ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท แต่ตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเราคุณเจนนิเฟอร์คิมตกลงไปเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่สี่นักสู้สุดท้ายอยู่บนเวทีพร้อมกับเงินกองกลางที่สะสมอยู่ สี่หมื่นหกพัน บาทใครจะได้เงินกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายควิกราวรอบใหม่เริ่มที่คุณอรชร ยืนอยู่คนเดียวโล่งๆเลยเหมือนไม่มีใครอยากยืนด้วย หมายถึงว่าคนอื่นตกไปแล้วไงอ่าพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำให้ลูกปืนแล่นออกไปโดยแรงด้วยกำลังส่ง
ยิง
สะสมเป็น สี่หมื่นแปดพัน บาท มาถึงคุณกบนายทหาร อย่างนี้ยิงได้เลยไหม
สบายเลยเนี่ย
อ๋อ
เอากี่นัดดี
มีลูกกระสุนกี่ลูกล่ะคะ
มีเยอะนะไม่มีวันหมดด้วย
กลัวลูกด้านนะสิ
ดูท้าทายนะ
ท้าทายตรงนี้ได้แต่ข้างนอกไม่กล้านะ กลัวท้าพี่โอ๊คกระทืบ
เอาละมาลุ้นกับคุณกบกันเลยจะสะสมเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาทได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับชื่อทิศตรงข้ามกับทิศใต้
เหนือครับ
ถูกต้องครับ ห้าหมื่น บาทครับ ทำไมคุณอรชรทำหน้าแบบนั้นอีกแล้วครับ
ก็หน้าเดียวอะค่ะ
อ๋อครับ
หน้าเดียว
เออทำไมเขาตอบถูกคุณจะยินดีกับเขาสิ
พี่เอ ก็ยินดีไงสีหน้ามันบ่งบอกว่ายินดี
ห้าหมื่น บาทไปแล้วไปถึงพี่อู๊ดแล้วครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมตั้งแต่หกโมงเช้าครับพี่
โอ้โหพร้อมจริงๆคนนี้ถ้าพร้อมแบบนี้สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งใช้ปุยในผลยัดที่นอนหรือหมอน
นุ่น
ถูกต้องครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับ
เก่งกันเหลือเกิน
ไปถึงทะเลแล้ว
ครับ
คนสุดท้ายของรอบนี้สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับแยกสิ่งที่เป็นอันเดียวกันออกเป็นส่วนๆถูกต้องครับ
แบ่งครับ
ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้ยเก่งกันจริง
วันนี้ควิกราวผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
วนกลับมาอีกหนึ่งรอบที่คุณอรชรแล้วครับ พร้อมนะครับ
อยากเห็นหน้าก็บอกมาสิ สวย
พี่เอครับรีบ
พร้อมครับ
รีบเล่นเลยครับผมจะอ้วกครับ
เอาละมาให้สมาธิคุณอรชรกันเลยสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาหารชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งเป็นเส้นกลมๆกินกับน้ำยาน้ำพริกถูกต้องครับขนมจีนครับ
ขนมจีนค่ะ
ห้าหมื่นหกพัน บาทครับโอ้โหตอบอย่างมั่นใจ ขอบคุณใครฮะ
อ๋อเรียกเรียกพ่อมาค่ะ
กลับมาทางคุณกบครับพร้อมนะฮะ
ครับ
เอาล่ะมาดูสิครับจะตอบได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เอาฝ่ามือตีกันให้เกิดเสียงเพื่อแสดงความยินดี
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
กลับมาทางคุณกบครับพร้อมนะฮะ
ครับ
เอาล่ะมาดูสิครับจะตอบได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เอาฝ่ามือตีกันให้เกิดเสียงเพื่อแสดงความยินดี
ตบมือครับ
ถูกต้องครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ เอาล่ะตบมือแบบนี้เลยนะครับมาถึงคุณอู๊ดครับ
ครับ
พร้อมตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว ดูซิจะตอบได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีลูกอยู่ในท้อง
อุ้มท้อง
ถูกต้องครับ หกหมื่น บาทครับตอนนี้ อุ้มท้อง หกหมื่น ไปแล้วตอนนี้ทะเลเงินเยอะไหมครับ หกหมื่น
เยอะครับ
เยอะอยากได้ไหมครับ
อยากครับ
อยากได้ก็ต้องตอบให้ถูกต่อไป
ครับ
ถ้าพร้อมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนงานลูกจ้างที่ใช้แรงงาน
แรงงานกรรมกร
ถูกต้องครับกรรมกรครับ
แรงงาน
เหมือนดูแล้วไม่อยากให้อยู่จริงๆเนี่ย เราจะสู้เราจะดื้อเราจะด้านอยู่ ทน
คุณอรชรอยากจะยืนอยู่ต่อไป
อยากค่ะ
ก็ต้องตอบให้ถูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคำถามมันง่าย อย่าเอายากให้นะ
จะยากหรือจะง่ายสำหรับคุณอรชรสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ประทุษร้ายต่อทางอาณาจักรทรยศ
กบฏ
ถูกต้องครับ หกหมื่นสี่พัน บาท
เกลียดท่ามันนะครับ
ถ้าดูมั่นใจมากเลยจริงๆนะครับกลับมาทางฝั่งนี้กันบ้างคุณกบครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เขตแดนที่พ้นจากเมืองหลวงออกไป
อ่าบ้านนอก
ถูกต้องครับ
โอ้
บ้านนอกครับ คุณอรชรข้อนี้ตอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะชีวิตประจำวันก็อยู่ที่นั่นแหละค่ะบ้านนอกค่ะ เพราะว่าต้องไถนาด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องกินหญ้าด้วยค่ะ
อ๋อเอ๊ะดูดูนี่คุณเป็นตัวอะไรฮะเนี่ย
สอล้อค่ะ
เอาละครับตอบถูกนะครับตอนนี้สะสมเป็น หกหมื่นหกพัน บาทมาถึงคนต่อไปคุณอู๊ด สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้ปลายข้างหนึ่งยกสูงขึ้นเพเยอขึ้นข้างหนึ่ง เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาครับ
โอ้ยไม่ได้ครับพี่
เร็วครับ หมดเวลาครับ คุณทะเลตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
คุณอรชร ถ้าทางจะไม่ได้คุณกบ
ไม่รู้
กระดก
กระดก
โอ้ยกระโดด
ทำให้ปลายข้างหนึ่งยกสูงขึ้น้ก็คือกระดกขึ้นไงฮะเพเยอขึ้นข้างหนึ่ง
โอ ใช่ใช่ใช่มัวมัวแต่ตื่นเต้นอยู่
นั่นน่ะสิตื่นเต้นเรื่องอะไรคุณอู๊ดไหนบอกพร้อม
ถ้าเกิดเราเราเรามีเวลาเนี่ยเราจะไม่ตื่นเต้นไงฮะแต่พอดูปุ๊บมันมันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วห้าสี่นี่แหละครับผม
อ่า อ่า มันสิบวินาทีไง อ่า จบเลยใช่ไหม
พอห้าว่าผมว่าไม่เอาแล้ว
ยอมดีกว่า
ยอมดีกว่า
อะ กระดกหรือกระตกลงคะ
อ้าวแล้วคุณอู๊ดไปแล้วคุณอรชรจะเล่นกับใครฮะเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรก็เล่นอยู่กับพี่เอได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาละครับถึงเวลาของคุณอู๊ดแล้ว
ครับ
พร้อมจะตกหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพี่
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมหนึ่งสองพักสักครู่ครับ ให้เตรียมตัว
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับถึงเวลาส่งคุณอู๊ดซะแล้ว
ครับ
นะครับรอบควิกเราไม่อยากจะยืนอยู่นานกว่านี้เลยเหรอครับ
จริงอยากยืนอยู่นานๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันยิ่งยิ่งนานยิ่งเกรง
อ่า ครับ
ยิ่งคนเหลือน้อยยิ่งประหม่าเพราะว่านี่ก็เป็น ทหาร
ครับ
แล้วก็หน่วยแบบแผนที่ด้วยความรู้รอบตัวก็ต้องแน่นมากๆนี่ก็เป็นคุณครูอีกยิ่งหนักเลยเลยแต่ต้องข้ามผมไม่ห่วงหรอกครับ
อ่า ครับ ครับ อ๋อ
ห่วงเธอห่วงตัวเองเถอะ
โอ้โห
เงินกองกลางนี่หกหมื่นหกพันแล้วด้วยคุณไม่เอาเลยฮะ
ผมให้เขาไปหมดเลยครับ
โอ้แสดงว่าตอนนี้ธุรกิจดีเลย
พอได้นิดหน่อยครับพี่ครับ
อ๋อร้านชาบูที่เปิดอยู่ตอนนี้ชื่อร้านอะไรครับ
นึกว่าจะไม่พูด
อ่า
<laughs> อ๋อชื่อร้านชาบูอุ๊ดเป็นต่อเองเลยแหละครับ
อยู่ตรงไหนครับสาขาใหม่
สาขาใหม่อยู่ที่ซอยเสือใหญ่ครับพี่รัชดาสามสิบหก
อ๋อ
แล้วมีข่าวดีเลยนะ
ครับ
ใครดูรายการตอนนี้เลยนะตอนนี้เปิดตั้งแต่
ครับ
เที่ยงจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ใครดูตอนนี้ช่องเจ็ดรายการนี้เวลาดีนะฮะ
ครับฮะ
ผมให้กินฟรีเจ็ดท่านเลยครับ
เจ็ดท่านเลย
ครับผม
ไปตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลยเนี่ยดูรายการจบเสร็จไปเลย
วันนี้ตอนนี้เลย ไปเลยท่านผู้ชมต้องรีบไปนะครับเพราะพรุ่งนี้จะปิดแล้วด้วย
ครับผมเดี๋ยวกูเดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ปิด
อ๋อไม่คือสิทธิ์เฉพาะวันนี้ไปที่ร้านได้เลยซอยเสือใหญ่ใช่ไหม
ครับ ครับถ้าเกิดใครอยู่แถวบางพลีก็เปิดใหม่เป็นสาขาคลองขุดกมสอง
ครับ อือหือ
ถ้าดูรายการนี้ก็ให้เจ็ดคนเหมือนกันที่นั่น
เหมือนกันอีก
เหมือนกันอีกฮะ
โอ้โหเจ้าของร้านเขาใจดีจริงๆ
ครับผมครับ
คุณอรชรมีอะไรอยากจะบอกพี่อู๊ดหน่อยไหม
ล่วงค่ะ ไปเถอะค่ะพี่
พร้อมพร้อมหรือยังครับคุณอู๊ด
พร้อมนะครับพี่
หายใจลึกๆ
พุทธเข้าโทรออกพุทธเข้าโทรออก
พุทโธ พุทโธ
พุทโธ
ครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อม
พร้อมนะครับพร้อม พร้อมนะครับพร้อม เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงสามท่านเท่านั้นนะครับคุณอรชรคุณกบและคุณทะเล สะสมอยู่ หกหมื่นหกพัน บาท คนต่อไปคุณทะเลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีความหมายว่าสิ่งของ
วัตถุครับ
ถูกต้องครับ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ รอบต่อไปเริ่มที่คุณอรชร
พร้อมครับ
มีธุระอะไรอยากจะคุยกับพี่อู๊ดไหมครับ
ไม่มี คนละบ้านค่ะไม่ไม่ต้องคุยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอคุยกับพี่เอคนเดียวค่ะเอาเลยค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อม
หกหมื่นแปดพัน บาทอยู่ตอนนี้จะสะสมเพิ่มได้หรือไม่อยู่ที่สิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณอรชรครับ ถ้อยคำที่ผูกขึ้นเป็นเงื่อนงำเพื่อให้ถ่าย
ปริศนา
ถูกต้องครับ
เหมือนมีใครมากระซิบอยู่ข้างหู ปริศนา เก่งไหมหนูอะพี่เอง
เก่งมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับและตอนนี้สะสมไปแล้ว เจ็ดหมื่น บาทครับ หนึ่งในสามคนนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เจ็ดหมื่น บาทแน่นอนอต้องบอกเลย
เป็นถึงทหารนะเสียสละให้กับอีและสตรีอย่างฉันเถอะ ล่วงไป
เจ็ดหมื่น บาทถือว่าไม่น้อยนะครับตอนนี้และยังอยู่กันสามท่านเท่านั้นมาถึงคนต่อไปคุณกบมาลุ้นกับสิบวินาทีและคำถามนี้ของคุณกบครับ ชื่อความผิดอาญาฐานเอาทรัพย์ของผู้อื่น
เอ่อลักทรัพย์
ถูกต้องครับลักทรัพย์ครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
โอ้ยเก่งกันจัง
ไปถึงคนต่อไปคุณทะเลเอาล่ะคุณครูด้วย
เก่งกันเหลือเกิน อืม คุณครูด้วยครูครู
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับไม่มากเล็กน้อย
นิดหน่อยครับ
ถูกต้องครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้ยเก่งกันจัง เก่งกันเหลือเกิน อืม ถึงแล้วค่ะสู้ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ พร้อมค่ะ
คุณอรชรดูแบบสะเทือนใจมากเลย
ไม่ได้สะเทือนใจหรอกก็นิดนิดนึงคำถามมันง่าย อย่าอย่าเอายากเออ
ยากหรือง่ายอยู่ที่คำถามของตัวคุณเองครับ
ครับผม
จะตอบได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เบิกบานรื่นเริง
บันเทิง
ถูกต้องครับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ต่ออีกแล้ว
บอกคุณอรชรเลยถ้าคุณกบตอบไม่ได้และคุณทะเลตอบไม่ได้คุณอรชรนี่รับเงิน เจ็ดหมื่นหกพัน บาทกลับบ้านง่ายๆเลยนะ
มันจะยากนะเพราะเก่งๆทั้งนั้นเลย
ฮะ อืม
แต่ถ้าถ้าหากว่าทุกคนยอมก็โอเคนะ ยอมเธอ <laughs> ให้คนละห้าพันโอเคนะ
โอ้โหเหมือนคิดเองอยู่คนเดียวนะฮะ
ค่ะคิดอยู่ในใจคิดอยู่ในใจค่ะ
คิดเองเออเอง เอาล่ะจะคุณกบจะยอมไหมฮะ
แม่เราต้องจับมือกับคุณครูนะตกลงกันก่อนให้เขาดีไหมครู
อ๋อ
เรามาขนาดนี้แล้วเราต้องสู้ต่อครับ
โอ้ยงก งกเหลือเกิน
ครูไหม
นี่คุณว่าเขางกแล้วคุณน่ะ
นี่งกนะ
เอาละให้สมาธิกับคุณกบดีกว่าสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับคนจำนวนมากคนส่วนใหญ่
ใหญ่
เร็วครับ
อะไรอ่ะ
คนจำนวนมากคนส่วนใหญ่
มวลชน
ไม่ใช่ครับ
ไออะไรวะ
หมดเวลาครับ คนจำนวนมากคนส่วนใหญ่
มวล
มหาชน
อ๋อ
ถูกต้องครับ เห็นไหมนี่คุณหลงเสน่ห์คุณอรชรคุณเลยนึกไม่ออก
เชือดนิ่มๆ
ถึงเวลาของคุณแล้วครับคุณกบ
ครับ
เราดูอยู่ทางบ้านเราเห็นคนเขาตกไปเรารู้สึกยังไงครับ
ก็ปกติตอนฝึกเนี่ยเคยตะโดดร่มแต่วันนี้ยังใส่ต้องโดดลงรูแล้ว
ครับ ฮะ
<laughs> โดดลง
โดดล่มนี่โดด
โดดลงหลุม
โดดล่มนี่เราโดดจากที่สูงขนาดไหน
ก็สูงอยู่ครับ
สูงอยู่แล้วตอนนี้ถ้าตกลงจากตรงนี้นี่รู้สึกยังไงฮะ
ใช่ เสียวดิ
เสียวใช่ไหมคุณกบพร้อมหรือยัง
ครับ
ไปครับ ไปครับ เหลืออยู่เพียงสองนักสู้กับเงินกองกลาง เจ็ดหมื่นหกพัน บาทคุณทะเลครับ
ครับ
ถ้าคุณตอบไม่ได้คุณอรชรรับกลับบ้านทันทีนะครับ
น่าจะได้
โอ้ยเห็นพูดเมื่อกี้คนแล้วน่าจะได้น่าจะได้
ก่อนที่คุณทะเลจะตอบคุณอรชรมีอะไรอยากจะบอกคุณทะเลไหมครับ
ไม่มีอะไรจะตอบอะค่ะไม่อยากจะบอกด้วยเพราะว่าต่างจิตต่างใจแต่วันนี้ถ้าหากว่าได้จริงแล้วก็ฝันของชอนต้องเป็นจริงแน่เลย
เอาละอยู่ที่คุณทะเลแล้ว
กดดันเข้าไปเยอะๆกดดันเข้าไปเยอะ
คุณครูของเราจะตอบได้หรือไม่ตั้งสมาธิให้ดีครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับดอกไม้ที่ปรุงด้วยเครื่องหอมและบรรจุในถุงผ้าโปร่ง
บุหลง
ไม่ใช่ครับ
บุหงา
ถูกต้องครับบุหงาครับโอ้
โอ้ยเก่งอ่ะ
ตอบมาบุหลงนี่งงเลยอ่ะ
เก่งอ่ะเออเออเออเก่งอ่ะ
นะฮะบุหงานั่นเอง เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
น้ำตาคอเบา
เมื่อสักครู่ ไปกดดันเขา
แต่ตอนนี้ก็อยากให้เขาดันหนูมั่งก็ดีเหมือนกันนะคะ
เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเป็นเดิมพันสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับวกวนลดเลี้ยวไม่ตรงไปตรงมาใช้กับคำ
อ้อมค้อม
กับการพูดถูกต้องครับอ้อมค้อมครับ
คุณครูคะ ถึงคิวครูแล้วค่ะ
ครับ
แปดหมื่น บาทแล้วครับตอนนี้กลับมาที่คุณครูฝั่งนี้นะครับโอ้โหยืนกันแบบเรียกว่า
ประจัน
วัดกันเลยพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาษี
สรรพากรสรรพสามิต
สรร
สรรพากรสรรพากร
หมดเวลานะครับ สรรพากรพูดมาแล้วแต่คุณขาดคำข้างหน้ามีรอเรืออยู่นั่นคือกรมสรรพากรนะครับโอ้โห
ครับ
ไปสรรพากรเสร็จไปสรรพสามิตไม่ใช่แล้วนะครับคือขาดแค่กรมคันข้างหน้านั่นเอง
ครับ ครับ
และเราได้ผู้ชนะในรอบควิกราวนะครับคุณอรชรรับ แปดหมื่น บาท โอ้โหสู้กับคุณครูสอนประวัติศาสตร์ของเรานะครับคุณทะเล
ครับ
โอ้โหมีอะไรอยากจะบอกคุณอรชรหน่อยไหม
ก็เห็นมาเล่นๆแต่พี่เขาก็ก็เก่งจริงอะครับก็ได้คำถามที่ตัวเองตอบได้
ครับ เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพิ่งฉลาดวันนี้วันแรกค่ะ เรื่องจริง <laughs> เพราะที่เล่นมาไม่เคยตอบได้สักที เหมือนว่าคุณครูปั่งให้ขอบคุณนะคะคุณครู
ครับ
เอาละครับตอนนี้เห็นคุณเป็นขวัญใจในสตูดิโอของเราเอางี้ผมให้สาวๆนับส่งเขาแล้วกันนับหนึ่งถึงสามครับ
ล่วงเหอะ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่ายินดีกับคุณอรชรด้วยนะครับ แปดหมื่น บาทนะครับในรอบควิกราวโอ้โหได้อย่างที่ตั้งใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นพิเศษสำหรับคุณอรชร
ค่ะ
นะครับ
มีพิเศษด้วยเหรอคะ
พิเศษเลยนะครับ
เดินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
เดินลงไปใช่ไหมคะ
ให้ตกแล้วครับเพียงแต่ว่าเราจะอยู่กันจนถึงแบบเรียกว่าวินาทีสุดท้ายของรายการในวันนี้เลย
ค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ยามาฮ่า ลอรีเอ โคโรล่า อัลติส ยูโรเค้ก วาสลีน เอสโคลา เนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรน โอโมพลัส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม เครื่องดื่มลิโพ ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ สนใจมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคุณก็จะมีโอกาสมาได้เงินอย่างคุณอรชรวันนี้
ค่ะ
นะครับผู้ซึ่งยืนตัวเกรงไปหมดแล้วตอนนี้ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่พร้อมครับ
เออ ทำอะไรอยู่คะเจ้าหน้าที่คะ
เอาบอกอยู่นะครับตอนนี้พร้อมแล้ว
โอ้ย
ถ้าพร้อม กลับมาพบกันใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ไปครับสวัสดีครับ ไปครับ ไปครับ คุณจ้าอาสยาม แดนเซอร์คุณจริงๆป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นแดนเซอร์ส่วนตัวและประจำตัว
ถามถามจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามพลาดทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์